เวลาก็เหลือน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเวลาที่น้อยลงอ่ะใครน้อยลงคือเวลาของพลเอกประยุทธ์และคณะที่ร่วมทาการรับประหารมาในอดีตที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตย์ลทอกพวก็นน้อยลงน้อยลงอ่ะทำพักปีพักน้องผมบอกให้อย่าไปทาก็อยากจะทํานะฮะซึ่งเป็นหลักกลยุทธ์โบราณเนี่ยเผาทับเรือโจโฉเนี่ยนะกลยุทธ์นี้ไม่ควรนำมาใช้มัน2,500ปีที่แล้วนะฮะ ไปแก้ที่องค์การบริหารถนต้องถินไปแก้ที่ภาพลักษณ์นะกลยุทธ์เก่าไปใช้ล่าสมัยโบราณคำคือมันใช้มาได้แล้วนะต้องเข้าใจต้องถอดกลยุทธ์ฝ่ายตรงข้ามแล้วต้องเข้าใจหลักต้องสร้างกลยุทธ์ใหม่ๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนรืมเหนือความคาดหมายนะถ้าทําไม่ได้การเมืองเดินการเมืองก็เดินเหมือนเดินหมากรุกปาดหมากเดียวลมทางกระดาษ สวัสดีครับมาพบกับผมเทสศักดิ์จิมิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นทางการเมืองแหละนะครับคะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์คราวนี้ติดต่อกันแล้วนะฮะสามสัปดาห์ที่คะแนนนิยมกําลังตกต่ําอย่างต่อเนื่องไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนคะแนนนิยมไม่ตกต่ำเพราะอะไรไปดูในเชิงปรากฏการณ์แล้วก็สู่กระบวนการาวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กันนี่ก็ทางพรรค รวมไทยทั้งชาติใช่ไหมก็ได้เสนอมาแล้วนะว่ายินดีสนับสนุนนายกสูผมในการเป็นรัฐตรีในการเลือกตัง้งครั้งต่อไปผมก็เคยบอกแล้วว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นผมได้รับการสนับสนุนจากพรรคพลังประชารัฐแต่วันนี้พลังประชารัฐก็ได้มีการตกลงใจในการเสนอชื่อหัวหน้าพรรคเป็นนายกตรีไปแล้วนะครับดังนั้นผมก็ได้ตัดสนินใจ วันนี้ละกันจริงๆก็เตรียมการไว้พร้อมปวแล้วละ่ะก็ตั้งใจว่าจะไปอยู่กับลมไทยทางชาดนะจ๊ะเชียงปรากฏการปรากฏว่านิดาโพได้รายงานคะแนนนิยมของนักการเมืองล่าสุดนะครับบอกว่าอุ้งอิงบิ๊กตู่ท้าชิงตําแหน่งนายกรมตรีส่วนบิ๊กป้อมมิ่งขวัญรังท้ายนะครับศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิดาโพสถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิดา นะครับเปิดผลการสำรวจประชาชนเรื่องสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองไตรามาสที่4ทับ2,565ทำการสำรวจกันในระหว่าง17-22ธันวาคม2,565จากประชาชนที่มีอยู่18ปีขึ้นไปนะครับกระจายทุกภูมิภาคนะครับระดับการศึกษาอาชีพและรายได้ทั่วประเทศรวมทั้งสิ้น2,000อัตราหน่วยตัวอย่าง นะครับเกี่ยวกับคะแนนนิยมทางการเมืองสํารวจอาศัยการสุ่มตัวอย่างโดยใช้ความน่าจะเป็นจากบัญชีรายชื่อฐานข้อมูลตัวอย่างหลักนะครับของนิด้าโพสุ่มตัวอย่างด้วยวิธีแบบง่ายเก็บข้อมูลด้วยวิธีการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์โดยกำหนดค่าความเชื่อมั่นร้อยละ97.0ะครับการสำรวจบุคคลที่สนับสนุนให้เป็นนายกร,รัฐมนตรีอันดับหนึ่ง ร้อยละ34ระบุว่ะระบุว่านางสาวแพรทองทานหรืออุ้งอิงชินวัตรพักเพื่อไทยเพราะชื่นชอบพักเพื่อไทยนโยบายของพักสามารถทำได้จริงต้องการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารประเทศขณะที่บางส่วน,นะระบุว่าชื่นชอบผลงานในอดีตของตระกูลชินวัตนนะครับอันดับ2ร้อยละ14.05ระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับ รวมไทยสร้างชาติเพราะเป็นคนตรงไปตรงมาพูดจริงทําจริงมีความซื่อสัตย์สุจริตทําบ้านเมืองเกิดความสงบขณะที่บางส่วนระบุว่าจะได้บริหารประเทศอย่างต่อเนื่องนะครับอันดับ3นะครับ13.25ระบุว่าพิธาลิม้มเจริญรัตน์นะครับพักเก้าแก่เก้าไกลเพราะต้องการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารประเทศมีวิสัยทัศน และแนวคิดแบบคนรุ่นใหม่เพราะขณะที่คนบางส่วนระบุว่าชื่นชอบนโยบายของพรรคก้าวไกลอันดับที่4นะครับร้อยละ8.5ระบุว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้อันดับที่5ร้อยละ6.45ระบุว่านะครับคุณหญิงสุดารัตนเกยุราพันธ์พรรคไทยสร้างชาติก็ไปพรรคไทยสร้างไทยเพราะชื่นชอบนโยบายของพรรค มีประสบการณ์ด้านการบริหารประเทศขณะที่บางส่วนระบุว่าต้องการเปิดโอกาสให้ผู้หญิงเข้ามาทำการบริหารประเทศอันดับ6นะครับร้อยละระบุว่า,าพลตบดเอกเสรีเตมียเยวทเพราะเป็นคนตรงไปตรงมาพูดจริงทำจริงมีความซื่อสัตย์สุจริตชื่นชอบวิธีการทำงานร้อยละ7นะฮะอันดับที่7 0รอยละ5ระบุว่าอนุทินชาญวีรกุล จากพักภูมิใจไทยนะครับชื่นชอบนโยบายพักภูมิใจไทยชื่นชอบผลงานที่ผ่านมาอันดับ800ละ2.65ระบุว่าเป็นกรจะติกาบรรทัจ,จะพักกล้ามีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจฐฐอันดับกล้า9้ร้อยละ2.6กระบุว,ว่านายแพทย์โจดนาศีเก้าจากเพื่อไทยเพราะชื่นชอบพักเพื่อไทยเป็นคนพูดจริงทําจริงชื่นชอบผลงานที่ผ่านมาร้อยอันดับที่สิ ร้อยละระบุว่าจุลินลนักษณะวิสิธิ์จากพรรคประชาธิปัตย์ประช่นชอบพรรคประชาธิปัตย์ชื่นชอบผลงานที่ผ่านมามีประสบการณ์ด้านการบริหารประเทศอันดับที่11ร้อยละ1.10ระบุว่าสมคิดจาตุศีพิทักษ์จากพรรคสร้างอนาคตไทยเพราะมีความรู้ความสามารถมีความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจมีประสบการณ์ด้านการบริหารร้อยละ4.35นะครับ แล้วก็อื่นๆก็ได้แก่ชัดชาสิธิพันธ์พลเอกประวิตย์วงสุวรรณนะครับวันมูัมหมัดนอมาทา,าจันาการจนาศิละปะอาชามิ่งขวัญน,นะครับมงคลกิจสุขศรีธารนนท์เศรษฐาทวีสินนะครับเ,เทวันทิปะตะพันลบชวนหลีกภัยอภิสิทธิ์เวชาชีวะพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับ ปวีนาหงสกุลน,นายอนันต์ปัญญารชุนทีดรทีรัฐสำเร็จวานิชดรสุประชัยพานิชพักและไม่ตอบแล้วก็ไม่สนใจซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่พักการเมืองที่ประชาชนพึ่งชื่นชอบมากที่สุด 95, ร้อยละสิบสองจุดเก้าห้าระบุว่าพักเพื่อไทยร้อยละสองร้อยละสิบหกจุ 60อันดับ2ก็เป็น9ก้าไกลอันดับ3ร้อยละ8.3ดระบุว่าไม่สนับสนกกุนพรรคการเมืองใดอันดับ4ร้อยละ6.95ระบุว่าพรรครวมไทยสร้างชาติอันดับ5ร้อยละ5.35ระบุว่าพรรคประชาธิปไตยขอไปอภิพรรคประชาธิปัตย์อันดับ6ร้อยละ5.25ระบุว่าพรรคภูมิใจไทยอันดับที่7ร้อยละ4นะครับ ระบุว่าเป็น <handic> พ <etzt or Ireland> in <ata> ักพลังประชารัฐอันดับที่8ปดร้อยละสามจุดสี่ศูนย์ระบุว่าเป็นพักเสรีรวมไทยอันดับที่9ก้าร้อยละสามจุดสองห้าระบุว่าพักไทยสร้างชะไทยสร้างไทยอันดับที่สิบร้อยละหนึ่งจุดสามห้าระบุว่าเป็นพักพัฒนากล้านะครับชาติพัฒนากล้าร้อยละสองจุดหกศูนย์ระบุได้แก่พักสร้างอนาคตไทยพักก้าแล้วก็พัก ชาติไทยพัฒนาพักไทยพักดีพักประชาชาติพักไทยศิวิไลแล้วก็ไม่ตอบเมื่อเปรียบเทียบกับคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรามาสครั้งที่3ทับหกเดือนกันยายน2องพบพบว่าผู้ที่ระบุว่าพักประชาธิปัตย์พักพลังประชารัฐไม่สนับสนุนการเมืองใดเลยในสัดส่วนลดลงในขณะที่ระบุว่าพักเพื่อไทยและก้าวไกลพัก ไทยสร้างชาติพักภูมิใจไทยพักเสรีรวมไทยพักไทยสร้างไทยและพักชาติพัฒนามีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นในเชิงงานสังเคราะห์ทําไมเป็นแบบนี้ถามว่าวถ้าไปเทียบกับทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์ด,ดีขึ้นไหมรอบนี้ดีขึ้นนะครับดีขึ้นเพราะอะไรนะครับแต่ทําไมควรจะเป็นอันดับหนึ่งนะ หลังจากเอเปกมาควรจะเป็นอันดับหนึ่งเพราะทำประโยชน์ให้กับประเทศเยอะคะแนนนิยมตกต่ำลงสาเหตุหลักๆก็เพราะอะไรนะครับย้ายพักไปอยู่พักของคุณพีรพันเนี่ยรวมไทยสร้างชาติอะไรขึ้นมาเนี่ยนะฮะพอย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับให้สัมภาษณ์เป็นทางการทำโพคะแนนนิยมก็ปรากฏว่าดีขึ้นมาเล็กน้อยนะครับหลังจากจากออกมาจากพักพลังประชารัฐมาเป็นคุมบางคนคุมบางเหียนเอง ก็จะ,ะให้คุณพิธาพันธ์เป็นหัวหน้าพักนะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้แปลกใจไหมที่คะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์ไปต่ำว่าอุ้งอิงผมไม่แปลกใจอะ่ะทำไมทราบไหมฮะว่าในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองแล้วยิ่งบริหารยาวเท่าไหร่คะแนนนิยมก็จะยิ่งตกลง ประกอบกับสถานการณ์จนถึงขนาดนี้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถที่จะควบคุมองค์การบริหารส่วนท้องถิน่นซึ่งเป็นปัจจัยหลักฐานหลักของพิรามิดได้เลยนะครับจึงส่งผลทําให้ทําโพสอบถามประชาชนมาแค่เนี้ก็ประชาชนเขาก็เชื่อว่าอ,ององดีกว่านะครับประกอบกับก,บการทําเรื่องนิวมีเดียคุณส่วนจําได้ไหมฮะหลังจากวันที่30สิงหาคม ตอนนั้นพลเอกประยุทธ์ถูกพักการทํางานเป็นเวลา33วันนะครับหเดือนกับ3วันน่าวง่ายๆนะครับเรื่องของการชี้ขาดคุณสมบัติว่าเป็นนายกรัฐมมตรีเนี่ยครบรอบ8ปีหรือยังผมยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์ผ่านแต่สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก็คือว่าจะบริหารอย่างไรหลังจากนั้นต่อมาพลเอกประยุทธ์ปรับคำตรีในวันที่30พฤศจิกาย,ยนพุทธศักราช2565 ซึ่งการปรับรีไม่แก้ไขปัญหาท้องถินนะ่นพยายามที่จะแก้ไขปัญหาภาพลักษณ์โดยการปรับรัมนตะรีแบ่งงานรัฐนตรีประจำสำนักนาย,ยุคมนตรีนะครับให้ไปดูแลด้านงานเมียมพันธนะ์จริงๆคนก็ใช้ได้แหละแต่สิ่งที่มันตามมาก็คือจนถึงขนาดนี้นะที่ตั้งรัฐตรีประจำสำนักนาย,ยกทมนตรีขึ้นมาใหม่ก็ไม่สามารถแก้ไขเรื่องภาพลักษณ์ผลเอกประยุทธ์ได้ ะะทำให้คะแนนนิยมตอนนี้ก็แทนที่ว่าจะดีขึ้นนะฮะก็ยังน้อยกว่าองคงอิงเนี่ยอง้งอิงนี่ไม่มีคะแนนไม,ไม่ไม่ได้สร้างผลงานอะไรเลยนะไม่ได้สร้างผลงานอะไรเลยเ,ลยเพียงแต่ลูกทักสินนั่นเองนะฮะเอาละนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะตอนแรกไอ้อยู่อันดับสี่คราวนี้ก็ขึ้นมาอันดับอันดับสองโอเคก็ยังดีขึ้นกว่าเดิมแต่พรรคการเมืองที่คนเลือกก็ไปอยู่ระดับท้ายอ่ะคือคราวนี้เนี่ย จะไปเลือกพลเอกประยุทธ์อย่างเดียวไม่ได้นะฮะมันเกี่ยวข้องกับปฏิเลสเกี่ยวข้องกับเขตด้วยนะฮะมันต้องมีกระแสของพักกระแสของคนคนคือผู้ลงสมัครพักก็ต้องเป็นตัวกระแสหลักนะครับคนก็ต้องเป็นกระแสหลองพักและคนต้องไปด้วยกันเกมตอนนี้นะะเวลาตนน้มองใช้หลักพลังดูด แล้วฝ่ายกระดูดทักษิณกระดูดฝั่งภูมิใจไทยกระดูดฝั่งพลเอกประยุทธ์กระดูดพลเอกประวิตย์กระดูกระโดดกระลูกเดียวนะครับแต่และมันยืนอยู่บนหลักเดิมหลักเดิมที่พลเอกประวิตย์เขาไปให้พลเอกประยุทธ์ยังค,งคงคอนโทรลเกมไม่ได้คือไม่ยุบสภาผูแ้แทนราษฎรถ้ายุบสภาผูแ้แทนราษฎรสอสแตกหมดพลเอกประยุทธ์แพ้รักษาการหมดเวลาการทํางานมีเวลาทํางานไม่เกิน45วัน นะครับสิ่งที่ตามมาสสก็ต้องสังกัดพรรคการเมืองภายใน30วันยังมีเวลาให้สสอีก1 5วันไปสังกัดพรรคการเมืองนะห่วงว่างสิบห้าวันแต่ต้องให้มีเวลาทั้งหมด30วันไปสังกัดพรรคการเมืองแต่พอพลเดกประยุทธ์ไม่ยุบสภาสิ่งที่ตามมาสสก็ลาออกแห่กันย้ายแต่ก็ต้องลาออกรับผิดชอบตัวเองส่วนที่เหลืออยู่พรรคการเมืองเดิมลองยุบสภาขึ้นมานะสสจะลาออกจาก พักฝั่งของรัฐบาลมากกว่าไปเข้าฝั่งของรัฐบาลนะนี่คือเกมที่เกิดขึ้นตอนนี้พลเอกประยุทธ์ยังคุมเกมหรือคอนโทรลซึ่งผมใช้หลักคิดที่ผมบริยนหุ้นส่วนว่าต้องแยกกันนะแยกกันระหว่างบริหารกับนิติบัญญตัตินิติบัญญตัติปัจจุบันใครเป็นประมุกนิติบัญญตัติคุณชวนหลีกภยัยต้องให้คุณชวนหลีกภัยแก้ปัญหาเรื่องของสภาลม่มซึ่งการต่อสู้ทางการเมืองเขาบุกในสภาทําให้สภาลม่ม ทำทุกวิถีทางให้สภาล่มแล้วก็น,นับประมุมมั่นประมุมมั่นประชุมทาให้สภาล่มให้ได้พอทําสภาล่มเสร็จบริหารในสภาไม่ได้ก็มาปั่นป่วนนอกสภาเรียกร้องให้มีการพลเอกประยุทธ์ลาออกไปขับไล่กดดันพลเอกประยุทธ์ให้พลังประชาัฐถอนตัวออกมานะะจากพรรครวมรัฐบาลเพราะพลเอกประยุทธ์ไปอยู่พรรคการเมืองใหม่นลนี่ซึ่งผมเรียนไปแล้วว่าพลเอกประยุทธ์เดินเกมไวางเกินไปนะใจร้อนจริงมัน มันต้องปรับท้องถิ่นก่อนเนี่ยนักเลงนาการอาหารปรับเรียบร้อยเสร็จนี่ะค่อยๆปรับกําลังเวลามันจะมีถึงเมื่อไหร่ถ้าพลเอกประยุทธ์ยังไม่ยุบสภาโน่นนะเจ็ดกุมภาพันสองพันห้าร้อยหกสิบห้าไอหกสิบหกทำไมอะ่ะเพราะน้นตรรนูนกำหนดไวะ้ะฮการเมืองจะต้องสังกัดพรรคการเมืองภายในกรอบร้อยแปดสิบวันนั่นหมายความว่ากุมภาโน่นนะ จะต้องสังกัดพักกันเหมืองยังมีเวลาอีกเดือนกว่าๆนะครับพลเอกประยุทธ์ออกตัวก่อนออกตัวก่อนเสร็จสิ่งที่ตามมาก็คือว่าคนในพรคพลังประชารัฐมันก็แห่ออกไปตามพลเอกประยุทธ์ส่วนหนึ่งแห่ออกกับพักกันเมืองอื่นส่วนหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันส่งผลต่อภาพลักษณ์ที่พลเอกประยุทธ์มองขนาดนี้จนถึงขนาดนี้ยังไม่มีทางออกอะ่ะที่พลเอกประยุทธ์จะหาทางแก้ไขปัญหาเรื่องของภาพลักษณ์เอาละ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงปรากฏการณ์ผมอธิบายเชิงสังเคราะห์ว่าตอนนี้เรื่องภาพลักษณ์ลุงตู่ไปไม่รอดนะฮะประกอบกับคะแนนนิยมมันกําลังเข้าสู่ขาลงคะแนนนิยมมันเข้าสู่ขาลงเพราะว่าอะไรเพราะใช้นิวมีเดียไม่เป็นนั่นหมายความว่าควรจะแก้ที่ไหนต้องไปแก้ที่นิวมีเดียนิวมีเดียได้เป็นปัจจัยสําคัญซึ่งมีหน่วยงานเยอะแยะมีกาลังมีอสอมทมีกรมประชาสัมพันธ์ มีกองในการรักษาความมั่นคงภายในมีโอเยอะแยะแต่แปะไถแม่แต่ใช้อาวุธไม่เป็นนะครับมีหน่วยของพรรคการเมืองที่สามารถทําได้ใช้คนไม่กี่คนหรอกใช้หลักแม่นยำนักศากษาเดินปังปังปังมึงก็สร้างภาพลักษณ์ขึ้นมาได้นะดูเพื่อไทยก็เป็นตัวอย่างแก้ดงใช้นิวเมเดียมาแก้เรื่องของความเชื่อมั่นความเชื่อถือเพื่อสร้างเลตติ้งพรรคจนถึงในขณะนี้นโยบายของพรรค ของคุณพีระพันธ์ยังไม่มีนะนี่อยบายเป็นอะไรกันไม่ดูนะนะทาให้เกมที่เดินจนถึงกระนาดนี้ยังคงไม่ขาดความแม่นยําในยุทธศาสตร์นะครับแต่ตอนนี้โอเคลากเรื่องของการแก้ปัญหาท้องถิ่นพยายามลากพลเอกนุพงศ์เข้ามานะฮะซึ่งก็ลองไปสองรอบนะลองไปที่พัทลุงลองไปที่เชียงรายก็ไม่สามารถทําให้คะแนนนิยมในเรื่องขององค์การบริหารส่วนท,ท้องถิ่นซึ่งเป็นพื้นที่หลักนะดีขึ้นโอเคโอเคได้ตอนนี้ได้ชจชจวานกรุงอุดมไปช่วย ดูแลงานยุทธศาสตร์ของพรกนะฮะของผลเอกประยุทธ์ดูแลเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นก็สุดท้ายก็ต้องต้องหาตําแหน่งให้ลงอ่ะนะที่สามารถที่จะเข้ามาล้วงลูกเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นได้นะครับพอหลักทําองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับลักทำพาครักมุ่งหน้านะครับในเรื่องหลักของนักเลงนําการทาหาร แม่นยำนิเวศน์นะนักเลงนําการอาหารรุกเพื่อรบเนี่ยเดินหลักนี้เข้าไปเนี่ยทุกอย่างก็จะพลิกกลับมาแต่จนถึงขนาดนี้ก็อยู่ระหว่างการปรับตัวกลุกลก,ล,ก,ล,กลิกช้านะมัวแต่ไปเดินสายไปให้ความสําคัญในการหาเสียงรายย่อยแต่ไม่เดินเกมยุทธการให้เสร็จไปเดินยุทธวิธีไปหาเสียงหาเสียงหาเสียงแต่ไม่เดินยุทธการให้จบนะครับอตอนนี้งานยุทธการกําลังเล่งดาเนินการเดินไปผมเห็นแล้วล่ะนะครับ กำลังเร่งปรับเข้ามาเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยตอนเนี้ยมันยังไม่ได้ตั้งคนเนี่ยเพราะยังไม่ตั้งคนเรียบร้อยเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือว่างานท้องถิ่นมันยังไม่ได้ลงมือเวลาก็เหลือน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเวลาที่น้อยลงอ่ะใครน้อยลงคือเวลาของพลเอกประยุทธ์และคณะที่ร่วมทําการและบระหารมาในอดีตที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ผลเอกปวิดผลเอกพวก็น้อยลงน้อยลงอะทำพักปี่พักน้องผมบอกให้อย่าไปทำก็อยากจะทำนะฮะ ซึ่งเป็นหลักกลยุทธ์โบราณเนี่ยเผาทัพเรือโจโฉเนี่ยกลยุทธ์นี้ไม่ควรนามาใช้มัน2,500ปีที่แล้วนะฮะไปแก้ที่องค์การบริหารจ่วน้องถิ่นไปแก้ที่ภาพลักษณ์นะกลยุทธ์เก่าไปใช้ล้าสมัยโบราณคําคือมันใช้มาได้แล้วนะ,ะต้องเข้าใจต้องถอดกลยุทธ์ฝ่ายตรงข้ามและต้องเข้าใจหลักต้องสร้างกลยุทธ์ใหม่ๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนลือเหนือความคาดหมาย นะถ้าทำไม่ได้การเมืองเดินการเมืองก็เดินเหมือนเดินหมากรุกปาดหมากเดียวลมทั้งกระดานวีรบุรุษจะกลายเป็นโทรราชนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้นะคะ pluck down you Thank you